สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ค่ะ วันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่อีกคันค่ะ คันนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันอีกคันนะคะ กับ TOYOTA CAMRY เครื่อง 2.5 นะคะ HV Navigator นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพรีเมียมนะคะ แต่ประหยัดน้ำมัน ออปชั่นลูกเล่นไม่แพ้ตัวพรีเมียมเลยค่ะ มาด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้ กระจังหน้าแบบใหม่ก่อน Minor Change นะคะ เป็นไฟ LED ไฟซีนอนแบบนี้นะคะ เป็นไฟดวงลูกแก้วชัดๆแบบนี้ไปเลยค่ะ ด้วยโลโก้ของเขานะคะไฮบริดจะเป็นสีฟ้าสลับดำแบบนี้ด้านหน้านะคะ คันนี้ถือว่ารอยน้อยมากเลยนะคะ เอ็มให้ดูรอบคันนะคะ เป็นรถหมดสัญญาที่เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ มาไม่ถึง 10 คันนะคะ เลขไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เอ็มให้ดูโดยรอบก่อนเลยนะคะ มาดูยางกันหน่อยค่ะ ยางนะคะ เป็นขอบ 17 นะคะ ของดันลอป ยางสัปดาห์ที่ 20 นะคะ ดอกยางก็ยังลึกอยู่นะคะ รอบคันนะคะ คันนี้รอยน้อยจริงๆค่ะ รถสวยสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ โลโก้ของเขาอย่างนี้เลยไฮบริดแบบนี้เลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะคะ และมีกล้องมองหลังนะคะ มีระยะถอยให้ปลอดภัยเมื่อขับขี่นะคะ ท่านใดมองหารถนะคะ รถผู้บริหารรถครอบครัวตอบโจทย์มากค่ะคันนี้ ถึงเป็นเครื่อง 2.5 แล้วเป็นไฮบริดแบบนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันจริงๆ โดยเฉพาะในเมืองล่ะค่ะ ขับโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 14 โลลิตรได้เลยนะคะ ส่วนออกต่างจังหวัดวิ่งระยะไกลๆ มีระบบ Cruise Control หรือไม่ได้ใช้ก็ประหยัดน้ำมันเช่นกันได้ถึงประมาณ 19 18 ถึง 20 โลลิตรได้เลยค่ะ เอ็มพามาดูเลขไมล์นะคะ โอ้โห แอร์โตโยต้าเย็นจริงๆค่ะ เลขไมล์ค่ะ 118,670 เลขไมล์แท้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ และที่สำคัญตัวหน้าจอของเขาหน้าปัดแบบนี้ค่ะ สีฟ้าแบบนี้สว่างสบายตานะคะ มีตัววัดอุณหภูมิ outside ว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เวลาเราเติมน้ำมันนะคะ จะขึ้นเลยว่าขับได้อีกประมาณกี่โลนะคะ มีตัวเซตพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมต่อบลูทูธกดรับสายวางสายอย่างนี้ได้เลยค่ะ ด้วยพวงมาลัยลายไม้แบบนี้จับถนัดมือนะคะ ดูภายในนะคะ ตรงคอนโซลก็เป็นสีดำตัดสลับกับลายไม้ โอ้โห ดูหรูหราจริงๆค่ะ สไตล์ TOYOTA CAMRY ค่ะ หน้าจอก็เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ นี่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังจุก ฟัง YouTube อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ เสียงนี่ชัดแจ๋วด้วยลำโพงของเครื่องเสียงของ JBL เลยค่ะ มาให้เฉพาะกับตัวที่เป็นเครื่อง 2.5 ไฮบริดนะคะ ดูตรงส่วนแอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมีตัวแอร์ที่เบาะนะคะ ทั้งคู่หน้าเลยค่ะ และก็เป็นไฟฟ้านะคะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าทั้ง2ตัว เลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับเบาะเงี้ยได้ถึง8ทิศทางเลยนะคะ ตรงมาดูตรงนี้ตรงเกียร์นะคะ เป็นแบบเกียร์ถุงแบบใหม่แล้วนะคะ6 speed เลยค่ะโหอัตราเร่งเครื่องนี้ประหยัดจริงๆค่ะ แรงได้ดั่งใจเลย ช่องวางแก้วน้ำได้2นะคะ และที่สำคัญนี่ค่ะ สาย charger เพียงแค่เราวางโทรศัพท์ปุ๊บ ขึ้นเลยค่ะ ชาร์จได้เลยนะคะ ได้ทั้งระบบ Android และ iOS ได้หมดเลย โหมีตรงไฟสองเท้านะคะ แบบนี้เลย เบาะภายในเป็นสีครีมอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเอ็มพาชมด้านหลังนะคะ นั่งสบายจริงๆค่ะ สไตล์ Camry เชียร์เลยนะคะ ท่านใดมองหารถนะคะ นี่เอ็มมาด้านหลังนะคะ นั่งสบายๆเลย มีที่จับแบบนี้เลย ท่านใดมี คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ นี่เป็นตัวช่วยพยุงอย่างนี้เลยค่ะ ผ้าม่าน แบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลย เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ โอ้โห มีไฟสองเท้าตรงนี้ด้วยโอ้ยเก็บของเนี่ย ถ้าสมมติของหล่นนี้เก็บของหาง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังแยกอิสระซ้ายขวาเช่นกันนะคะ แล้วก็มีตรงหลังค่ะนี่ไฟนะคะ ติดส่องสว่างครบนะคะ ไฟอ่านหนังสือหรือว่าเราดูหาของหาอะไรเงี้ยง่าย ๆเลยนะคะ โหเอ็มสูง160นะคะ เหลือๆเลยค่ะ ได้เป็นประมาณเกือบ1ฟุตเลยนะคะ ดีจริงๆค่ะ Camry นี่คือตอบโจทย์เลย ท่านใดแบบสัมภาระเยอะหรือว่ามีลูกเล็กนะคะ ติดตัวคาร์ซีทนะคะ ตรงนี้ถ้าจะเอื้อมหรืออะไรอย่างเงี้ย ดูเบาะตรงนี้เรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแบบนี้เลย ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้โห ตอบโจทย์มากๆ ทันสมัยมากๆกับออปชั่นจัดเต็มของรถ TOYOTA CAMRY เครื่อง 2.5 นะคะ Navigator แบบนี้เลย มีม่านหลังอัตโนมัติเวลาเราถอยหลังนะคะ ม่านก็จะลงอัตโนมัติเลยแบบนี้ ตอนนี้นี่คือเงียบนะคะ นี่ตัดเป็นตัว EV แล้วเงียบจริงๆค่ะ ประหยัดน้ำมันย้ำกันอีกรอบ ในเมืองนะคะ ตกประมาณ 13-14 โลลิตรนะคะ ขับออกต่างจังหวัดนี่คือมีต่ำๆคือ 18 โลลิตรนี่ได้แน่ๆเลยค่ะ อัตราการเร่งนี่คือได้ดังใจจริงๆ เหยียบปูดปาดนะคะ สไตล์ Camry จริงๆ กับเครื่อง 2.5 แรงม้าเขาเยอะอยู่แล้ว เอ็มพามาชมด้านหลัง เดี๋ยวมาดูตรงที่ เก็บสัมภาระกันหน่อยค่ะ ว่า มีผลไหมกับตัวที่ถ้าเรามีตัวแบตเตอรี่ไฮบริดด้านหลังแบบนี้นะคะ ไม่มีผลเลยให้ดู แบบนี้เลยค่ะ วางของได้เยอะนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวธรรมดาก็จะอยู่แบตอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ตัว แบตเตอรี่ไฮบริดจะอยู่ฝั่งด้านนี้ เราวางกระเป๋าเดินทาง วางถุงก๊อฟสัมภาระอย่างเงี้ยได้เยอะๆเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยสไตล์ Camry นะคะ เราพามาดูด้านในก็อุปกรณ์ครบนะคะ เครื่องมือเขาแม่แรง ครบนะคะ สามารถมาดูรถเพิ่มเติมได้ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะคะ พิมพ์คำว่ารถดีเด็ดออโต้นะคะ ขึ้นเลยนะคะใน Google Map นะคะ หรือมาไม่ถูกก็ add ไลน์โทรสอบถามเอ็มได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89% นะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีเลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ เข้ามาคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากไม่หมกเม็ดนะคะ เราคุยกันตรงๆนะคะ ซื้อขายกับเอ็มนี่คือ เอ็มบอกตรงๆเลยไม่มีหมกเม็ด ให้อะไรแถมอะไรรถแบบไหน เอ็มบอกเลยค่ะ กุญแจนะคะ ครบ2ดอก เครื่องมือแม่แรงคู่มือยางอะไหล่ครบเลยนะคะ โอ้แอร์เย็นจริงๆค่ะ นี่คือออโต้นะคะปรับ24คือออโต้นี่คือขึ้นพัดลมแค่ ขีดเดียวนี่คือเย็นๆเลยค่ะ เครื่องเสียงนี่ดีจริงๆนะคะเอ็มทดลองให้ดูเครื่องเสียง
การจัดการศึกษา
เราดู อันนี้ก็เป็นแบบ touch screen แบบนี้เลยนะคะ วันนี้อาจจะแบบ ไลฟ์กันนาน หน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้เห็นจริงๆฟังก์ชันว่ารถโตโยต้านี่คือ ไม่ได้อวยเขาดีในสไตล์ของเขาจริงๆนะคะ ประหยัดน้ำมัน เพราะว่าลูกค้าเอ็มค่อนข้างที่แบบว่าพอใช้รถโตโยต้าแล้วก็บอกว่าชอบ อะไรหาง่าย แล้วก็ที่สำคัญท่านใดบอกว่า เรื่องเกี่ยวกับ แบตเตอรี่ตัวไฮบริดนะคะ warranty จากศูนย์เลย10ปีค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ warranty 10ปีนะคะ รถปี 2017 นะคะ คันนี้ 2017 ปีนี้ปี 2022 5 ปีนะคะ อีก 5 ปีค่ะ โอ้โห สบายๆเลยค่ะ 5 ปีนะคะ ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้แต่คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เลขไมล์ก็ 110,000 เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ ตกแล้วแค่ประมาณหมื่นกว่าๆต่อเดือนเองต่อปีเองนะคะ แม่ทนแนไม่ต้องกลัวเพราะรถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคาเดแคปิตอลมั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ สามารถเข้ามาดูรถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นโทรสอบถามเอ็มได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี add ไลน์เอ็มด้านล่างแล้วก็เบอร์โทรเอ็มนะคะ เข้ามาดูกันก่อนค่ะ รถสวยๆเลขไมล์น้อยๆเนี่ยมานานๆทีจะมีมานะคะ ในยุคน้ำมันแพง 40 จะ 50 บาทแบบนี้ค่ะ Camry ตอบโจทย์นะคะ นั่งกันได้ทั้งครอบครัวสบายจริงๆค่ะ ออกต่างจังหวัดนี่คือเงียบนิ่ม แล้วก็ประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ นั่งได้สบายๆเลยค่ะ 4 ท่านนี่คือสบายเลย ไปทั้งครอบครัวแบบนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะเกือบ10 นาทีแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเสนอแนะอะไรก็ ใต้คอมเมนต์เอ็มได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ MRDD ลาไปก่อนแล้ว เมื่อกี้ยังไม่ได้แจ้งราคาแจ้งราคากันก่อนนะคะ ก่อนไปนะคะ ราคาพิเศษไปเลย กับรถ TOYOTA CAMRY เครื่อง 2.5 HV นะคะ Navigator นะ ปี 2017 ราคาพิเศษไปเลยค่ะ กับเลขไมล์ 110,000 พิเศษนะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ 749,000 บาทนะคะ สามารถจ่ายไฟแนนซ์ได้เต็ม สามารถซื้อสดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆนะคะ จะได้มานำเสนอไม่พลาดกันติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ